กราบสวัสดีครับพ่อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง สตาด้า chanel เนาะครับผมเนาะ วันนี้เดินทางมากกันทะล่มครับผมมาติดตามตัวเลขสูตรคำนวณ ห้าปีบ่เคยหลุดของคุณแม่สำลีครับผม ตามจริงเลขสูตรจะหลายได้ครับผมหลายๆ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 สูตรมาใส่กันเนาะแต่ว่าคุณแม่สำลีก็มีคือกันครับหลายๆสูตร แต่ว่าสรุปให้แล้วมีเลขแค่สองตัวสองหางครับผม เลขสองหางเท่านั้น ผู้ใดมักเลขวิ่งก็อยู่นี่ละครับผม มา จะจะเลยงวดที่ผ่านมาหาสองเข่าตรงๆเอาครับผมสิเป็นตัวใดนั่นสิเป็นสูตรแนวใดพอเที่ยงจะพี่น้องไปเบิ่งไปชม จากคุณแม่สำลีเนาะพูดกำลังนางคำนวณใหายญี่ปุ่นครับผม แต่พอเที่ยงเมืองแล้ว มีเลขแค่สองหางเท่านั้นครับผมอ่ะสิเป็นตัวใดที่ถูกถูกใจท่านผู้ชมเป็นช่องหรือบ่ไปฟังไปเบิ่งพร้อมๆกันเลย แต่ว่าก่อนไปเบิ่งคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
ห้าปี
เออ
ครับผม
สูตรห้าปี
แม่น
ครับ
บองเด้อแม่สิบอกสูตรเต็มเด้อให้เพิ่นมันหาเพิ่นบ่มักนำแม่นะ
ตั้งกล้อง ครับ
สูตรเต็มนี่มันสิมีอัน
ตั้งกล้องแล้วบ่พ่อเทือง
ตั้งแล้ว
อ่ะโอเค
มันสิมี
เอาเลยละ
ครับ
สูตรแรกเด้ออมตะห้าปีบ่มีหลุดนะ
อมตะห้าปีไม่มีหลุด
แม่นแปดศูนย์หนึ่งสองสูตรแรก
อืม
วันนี้สูตรสองมันสิมีสองสูตรละเรียนซุมนี่ แปดเก้าสองห้า
ครับ
แต่ว่ามันต้นสิ แปดกับสองน่ะแม่ให้เด่น บนล่างเลยแปด
ครับ
แปดสอง วันนี้เรียกวันนี้เรียกสิบสิบหน่วยเด้อ สิบหน่วยนี่มันสิ มันสิได้แปดเก้าสอง
ครับ
นี่
แปดเก้าสอง
แม่น
เนี่ยเวลา เวลาจับคู่ให้สองตัวแม่เป็นหยังคือจับแปดหนึ่งแปดสอง
เอากับมันชนกันไง
อ๋อมันส้นกันแปดกับสองนี่
แมน แมน
ถ้าผู้ใดมักวิ่งมักเมื่อยนี่ก็ต้องวิ่ง
แปดสอง
แปดกับสอง
แมนบนหลัง
อื
วิ่งแปดวิ่งสอง
ม
แมนแต่ว่าเลขดับนั่นดับสามเด้อ
เดี๋ยวนะครับ จดก่อนครับข้าวหนึ่ง
สิบหน่วยเด้อ
ครับ
ดับสาม
รับสามอ
แมน
คุณแม่สำลีครับผมสูตรหาปีบ่เคยหลุด
ืม
มันหลุดได้อล่ะ
งวดที่ผ่านมาได้หนึ่งสองหามันก็เข้าหาสองเนาะ
เออเดี๋ยวหนึ่งสองห้า
ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่เข้าอีหลีครับผม
มันนี่เลขอันเลขวิ่งงวดที่แล้วมัน มันมันส่วนที่ศูนย์กับสอง
อื
เด่นนี่วิ่งแปดเก้าสองแม่นบ่คะ
ม
อันนี้
วิ่ง
สิบหน่วยได้นี่
ถ้าวิ่งนะนะวิ่งแปดล่องสอง
แปดกับสอง
โอ้
เออ
วิ่งแปดลองสอง
วิ่งแปดเด่นแปดรองสอง
เด่นแปดลองสอง
เออ
อืม
แต่ว่าตัวนี้มันเป็นสิบหน่วยดอกนี่
ครับ
สิบหน่วยนี่
เด่นแปดลองสอง
เด่นวิ่งแปดรองสอง
แต่ว่าแม่เราจับคู่ให้แปดหนึ่งแปดสองได้คล้ายๆเราคิดว่ามันจะมานำกันบ่แม่
แปดหนึ่ง
แมน
อ่ะแปดหนึ่งก็แปดสอง
แต่มัน
จับคู่ให้
แต่ว่าอันแต่ว่าเลขซุ่มนี่มันมานำกันด้นละเด้
ครับ
มันนี่มันจับคู่กันมาด้นละเด้นี่
อื
สองสองส่วนนี่ก่อนแม่ว่าญาติมันมานั่นแหม
ม อืมอืม
นี่ว่าจับคู่ให้แปดหนึ่งแปดสอง
แม่นเท่านั้นล่ะ
เอาคุณแม่ให้วงให้เน้นๆนี่เลยครับ ให้ เอฟซีเน้นๆเลย
แม่มักแปดสองแล้วเนาะ
คะแนนเนี่ยเราก็สิแปดสองแล้วว่า
แปดสอง
อันวงแปด
มันมานำกัน
เอาวงกลมไว้
สองเด้อ
แปดสองเลยค่ะ
เลยครับ
แปดสองเด่นแปดสองแต่ว่าร่องหนึ่งแปดหนึ่งนี่แหละ
อืม วงกลมเลยครับ
แต่ว่าเหลียกวิ่งแม่มักตัวนี้
วิ่งแปด
นะ
แต่ว่าเราเน้นแปดให้ไง
เออ
อืมวิ่งแปด
อืม
เท่านี้แหละ
แปดหนึ่งแปดสองแปดสองวงกลม
บนลางเด้อลูกหลานอย่าเอาแต่บนเด้อ
บนล่างเนาะ
ครับบนล่างครับ
แม่น เพราะว่ามันจังไดมันก็บ่รู้จังว่าเบิกทรัพย์เพิ่นว่าแม่อันเขาจะได้เรียกวิ่งบอกเลยแล้วแปดสองแล้วต้องมันต้นแปดสองเนาะ
ครับ
ค่ะ
อ่านสามตัวอันมีสูตรหยังแน่แม่คุณแม่สำลีครับจับให้ เอฟ ซี แน่จะหางเนาะครับประเรื่องเนาะ
บ่ลูกหลานแม่ผู้หาร
แม่น
อืม
เขามาสองงวดแล้วมั้ยคะงวดสามศูนย์เก้ากับ
แต่ว่าแต่
เข้าแล้ว
สองห้าห้าสอง
ว่างวดหนึ่งหันเพิ่นเข้าทั้งบนทั้งล่างเด้เพิ่นเข้าทั้ง
ค่ะ
อืม
ห้าสองเข้าทั้งสองศูนย์งวด
เออ
ครับ
หนึ่งหัน
อืม
เออ
ค่ะ
เพราะว่าเพิ่นวิ่งสองกับวิ่งศูนย์
แม่น
อืม
มันมานำกันถึงว่างวดนี้ให้วิ่งแปดกับสองก็จริงอยู่แต่ก็เลยคิดว่าบางเทื่อมันอาจจะมานำกันก็แม่สำลีเลยมักเป็นแปดสอง
แม่น แม่น เห็นบ่นี่เห็นบ่เลขเด่นนี่ก็
ค่ะ
เด่น
บ่รู้จักเทื่อคือกันนี่เห็นบ่มันก็ได้หกศูนย์สองน่ะแม่ย่านสองมายังว่า
อื
ก็แม่สิว่า
ม ย่านมาคู่กันกับแปดเลย
แม่นแม่ย่านมันมานะ
อืม
เพิ่นก็ถามผู้ใดเพิ่นก็ถามว่ายายเลขมันสิมาตัวใดหอยเฮาสมาย่านมันนำกันเพราะว่าสามนี่ตัดตัดออกได้เลย
ดับสามเนาะค่ะเนาะ
แต่ว่าล่างนี่เอา ลงได้อยู่แต่ว่าบนนี่บ่ต้อง
บนแม่นบ่แม่
ครับ
ดับบนแม่นบ่
แม่นแม่นสิบหน่วยบนนะ
ดับสสามดับบน
ล่างยัง แม่น
หลักสิบกับหลักหน่วยก็เบิดเท่านั้นแหล้วคันดับหลักสิบกับหลักหน่วยก็บ่ได้แล้วเงิน
ดับ
ครับ
<laughs> แต่มันก็อยู่อยู่เด้ มันอยู่อยู่มันโดนล่ะ
แม่นบ่แม่
แม่น
อ
อ่าเดี๋ยวสิให้เบิ่งตัวเลืขครับ
ม
มันอยู่อยู่
เอฟ ซี เดี๋ยวสิให้เบิ่งตัวเลข
ดับสิบหน่วยบนสามเนาะค่ะเนาะ
อืม
ครับ
บัดนี้เบิ่งเบิ่ง
สามตัวคุณแม่บ่จับให้เพิ่นสิโทรไปหาบ่าวแอม
เออเดี๋ยวให้โทรไปหาดอก
อีกครั้งหนึ่งครับ ดับสาม
สองตัวเขาทั้งบนทั้งล่างก็บ่ทนเอาเงินดอกครับผม
นี่เห็นบ่หน่อย
ครับ
เอฟซี
หน่อยนี่เห็นบ่นี่
แมน ครับ
เห็นบ่นี่ขนาดนี้ก็ยังมีเลยนี่เห็นบ่
อ
สอืงสามแปดเก้านี่เห็นบ่แม่ย่านย่านนี่สองโต้แม่ย่านก็ยังว่าแม่น
ม อ๋ออ๋อ ย่านมันแล่นเข้ามานำกัน
นี่เห็นบ่
นี่ครับผมท่านผู้ชม
สูตรนี้ก็บ่รู้จักเทื่อได้นี่ตัวนี้มันเป็นสูตรหลักเลยเด้
เดี๋ยวพอเที่ยงสิซูมให้เบิ่งเนาะ
โอ้ครับครับครับ
ค่ะ
อย่าฟ้าวแม่อย่าฟ้าวติงเด้อเดี๋ยวสิให้ซูมให้
อืม
เอฟซีเบิ่งเห็นบ่ครับผมนี่สูตรนี่
สูตร ต้น
สูตรสูตร
ต้นนี้
สูตรนี้มันก็มีมีเลขสองคือกัน
ใดก็ได้แต่แปด สอง
แม่น
สูตรนี้ก็มีเลขแปดเห็น
มา
แม่น
บ่ครับผม
คุณแม่สำลีก็เลยมั่นใจแปดกับสอง
นี่เห็นบ่งวด งวดงวดที่แล้วเดี๋ยวลูกหลานเห็นบ่นี่ นี่
อืม
งวดที่แล้ว
มีเก่ามีศูนย์นี่
อืม
มีเก่ามีศูนย์นี่ค่ะมันมีจังซี่บ่ปะ เบิ่งแม่สิเฮ็ดให้เบิ่งเนี่ยปัญหาเพิ่นอยากเฮ็ด
ครับ
สามอ้าวปากกาก็บ่ออก
ปากกาแดงใช่แม่เขียนปากกาแดงเมื่อกี้นี่
เนาะ
ตัวใหญ่ๆนะครับคุณแม่
สาม ห้าสอง
ครับ
สี่ห้าหก เจ็ด
ถ้าอยู่พี่แล้วอยู่
แปดเก้าศูนย์
กันทะล่มพี่ที่
หนึ่ง สองสาม
เป็นหยังล่ะ
สี่ห้าหนึ่งสองสาม หก
โอ้
เจ็ด
ยตายเลยนั่นน่ะ
แปด เก้านั่นเห็นบ่ลูกเห็นบ่นี่
ครับ
เฮ็ดจังไดล่ะบ่ฮู้จักแล้ว
นี่ มาเลยนี่
ครับ
อยู่อันอำเภอน่ะบ่
แม่ยานแห้งนี่แต่สามสามปีบ่เขาลดนั่นนี่นะสูตรนี่นะ
ว่ากลางหม่องบอกกันบ่
ครับ
นี่
อืม
แม่ยานมาแห้งนี่
มันได้มาที่เราอยู่อำเภอ
มันตัวใดล่ะครับมันสิมา
นั่นเด้ค่ะแปดกับ
ที่กำลังถ่าย
นี่เด้นี่นี่
สอง
คลิปอยู่
โอ้แปดกับสอง
กันทะลม
นี่
แมน
แม่ยานมาแห้งยัง
อ
ให้เขา
ว่าเฮ็
ืม
กระตุกให้บ่ได้
ดสูตรได้บ่ป๋าแปดกับ
สูตรใดกับ
บ่หากระตุก
สองนะ
แปดกับสอง
ให้เขายู่ให้ยู่
เนาะ
สูตรนี้ก็ได้
ครับ
ยู่เขาแก้ถอย
แปดกับสองอีก
แม่นแม่ย่านย่านแม่ว่าเรื่อง
อ๋อ
รถอีหยัง
เรื่องมันสิเป็นไปไปได้อยู่บ่สิหลุดทุก
อิหยังซั้นครับ สามกับเก้าน่ะครับคุณแม่
ทุกอันนี้ ฮะ
ทำไม
ก็สูตรมันได้สาม
กระสูตรมันได้
มันเป็นสูตรมัน
โตวค่ะมันมันมัน
เออ
ตัวนี้
มันเฮ็ดได้สามโตว
ก็ลองเสิร์ชหา
แม่น
แต่ว่ามันมีแปดกับสอง
เบิ่งที่เราเสิร์ชหาเบิ่งผู้เขาอันนี้เขา
แม่นมันซ้นกันไง
สูตรอื่น
ลาดยางเขามี
ตัวนี้
ก็ได้แปดกับ
อยู่มั้ง
ตัวนี้เอาไปซะแต่ว่า
สอง
แต่ว่าคันคัน
ฮอดแล้วกำลังถ่ายคลิปอยู่
คันอีกสูอีก
แม่น
คู่หนึ่งนั่นเด้อ
ครับ
แต่ว่าคู่หนึ่งนั่น
ครับครับ
แม่ว่าเจ็ดเก่าแล้ว
ครับ
เพราะว่าหลายๆสูตรมันส้นเจ็ดเก่าเอาอีกคู่หนึ่งซะลูก
เอา เอาเจ็ดเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าให้คุณแม่นะ
อีกคู่หนึ่งเจ็ดเก้า
เออเอาอีกคู่หนึ่งซะ
ครับอ่ะเขียนลงมานี่
เดี๋ยวเด้อค่ะเด้อ
เออเจ็ดเก่าเบิ่งมานี่เบิ่งมานี่สิเฮ็ดสูตรนี่ให้เบิ่งตัวนี้กับประกบกันได้ง่ายดีดีเด้มันสิได้คือตัวนี้บ่
ครับ ครับ เจ็ดเก้าครับเดี๋ยวสิเดี๋ยวเดี๋ยวสิให้เบิ่งตัวเลขครับ
อีกสูตรหนึ่งก็ได้เจ็ดกับเก้า
แม่นเดี๋ยวก่อนเด้อมันออกหยังล่ะสองเนาะสองสามเนาะโอ้ห้าสอง
เดี๋ยวเด้อ
ห้าสองสามห้าสอง
อันนี้ อันนี้อันนี้สูตรหยังอีกครับคุณแม่สำลี
แปด อันเดียวกันนี่ล่ะแม่เอามาใหม่นี่
โอ้ มาใหม่บ่ครับ อืม เอาลองเบิ่งครับ
มัน มันมันเขาได้สี่งวดในเรืองวดงวดที่หา
เป็นปากกาแดงเอฟซีอาจจะบ่เห็นเนาะ
โอ้เข้ามาสี่งวดแล้ว
เนี่ยบ่น้อยน้อยเอา
ครับ
บ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยังเดี๋ยวอันเดี๋ยวแอดมินเฮาจะเป็นสิ
ปากกาน้ำเงินบ่
เขียนแยกออกเลยตัวนี้สูตรต่างหาก
เขียนใส่ให้อยู่
เออเอาใหม่เอาใหม่เบิ่งเบิ่งแม่เฮ็ด
บ่เป็นหยังแม่บ่
เออเอาเอา
ให้ดี
เป็นหยังเขียนโลด
เอาเอาเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
บ่เบิ่งเบิ่งแม่สิเฮ็ดเฮ็ด
ครับ
เฮ็ดให้งามๆก่อน
เอาเฮ็ดให้งามๆก่อนครับ เอฟ ซีใจเย็นครับ
สาม ตัวนี้เป็นศูนย์หลักเลยเด้อสามปีแล้วบ่หลุดอยู่
สามปีแล้วบ่บ่บ่เคยพลาด
ห้าสองบ่
อ่าถูกถูกมาแล้วจักงวดก็ครับสี่งวดหรือห้างวดครับตัว
สี่งวดนี่ละงวดที่หา
โอ้นี่งวดที่ห้าครับ เอฟ ซี
ห้าหก
ครับผมท่านผู้ชมบ่ว่าจะเฮ็ดสูตรใดก็สร้างคุณแม่จะเห็นว่ามีเลขแปดกับเลขสองมาตลอดแม่เราเลยว่าจังได๋ก็เด่นคันเลขวิ่งนี่เด่นแปดนะครับผมร่องสองบนล่าง แต่ว่าจับคู่ให้แม่เราจับคู่ให้เป็นแปดหนึ่งกับแปดสองแล้วเพิ่นก็ให้เน้นแปดสองครับผมโตกันเจ็ดเก้าแต่ว่าเลขสามมีหยังเลขสามนี่คือเลขดับ ดับบนครับผมหลักหน่วยกับหลักสิบ
คันมันสิหลุด
ดับบนแต่ว่าล่างนี่สามารถมาได้แต่ว่าบนนี่หลักหน่วยกับหลักสิบนี่สามนี่จะบ่มีเลยเพิ่นว่าบ่เคยรู้จักเทื่อเลขดับนี่ครับผมก็ลองพิจารณาเบิ่งเนาะครับผมเนาะเลขก็บ่ถือว่าหลายดอกครับผมคุณแม่เฮ็ดมาแล้วเพิ่นก็หลายๆสูตรมาปนกันเพิ่นก็เห็นว่ามันมีแปดกับสองมาหลายเพิ่นก็เลยจับให้เป็นวิ่งแปดล่องสอง แปดหนึ่ง แปดสองเน้นๆแปดสอง เจ็ดเก้านี่ตกกันไว้ครับผมยังพอเที่ยงบอกครับผมดับ ดับบน ดับบนนี่ครับผมหลักหน่วยกับหลักสิบถ้าหลักถ้าดับหลักหน่วยกับหลักสิบแล้วซื้อจังได๋มันก็บ่ถือเนาะครับผมเนาะคันหลักหน่วยกับหลักสิบบ่มานี่ซื้อจังได๋มันก็บ่มีถือล่ะครับ แต่ว่าล่างสามารถมาได้เอาให้ทุกท่านโชคดีโชคหมานครับผมเน้นๆเลยครับนี่ แปดสอง ตัวร่องมันนี่แหละครับแปดหนึ่งนี่เจ็ดเก้าตัวกันซื้อดอกเอาไผมักเลขวิ่งกะคือพอเที่ยงบอกไปละครับผมแม่สำลีบอกว่ามั่นใจเลขแปด วิ่งแปดรองสองเนาะให้ทุกท่านโชคดีโชคหมานครับผมคลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้าครับผม งวดที่ผ่านมากับเขาหาสองเขาจะจะหมานเงินหมานคำสุขทุกคนเด้อครับผมแต่ว่าก่อนจากกันครับผมพอเที่ยงมีของดีมาฝากพี่ตอนน้องเป็นของซอยค้าซอยขายครับผม ท่านใดได้ไปขายของดีดีครับผมสีพึ่งน้องช้างท่านใดเอาไปซอยค้าซอยขายไปฟังรายละเอียดจากปากปูได้พร้อมๆกันเลยครับผม
สีเผิงน้องสร้างพุทธคุณในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค้าขายเรียกเงินเรียกทรัพย์หรือว่าโชคลาภตลับสีขาวจะเป็นตลับสีเผิงน้องสร้างเมื่อวานนี้พอเที่ยงเดินทางไปหาปูปูให้ตะกรุดมาในตะกรุดนี้จะเป็นเครือเขาหลงเครือเขาหลงดีแนวใดไผมีติดตนติดตัวไว้จะเกิดบารมี มียิ่งเห็นมียิ่งหักผู้ใส่เห็นผู้ใส่หลงหรือว่าเอาไปซอยค้าซอยขายเคยมี เอฟ ซี เพิ่นบูชาไปแล้วเพิ่นโทรมาบอกพอเที่ยงแต่ก่อนเบิ่งแต่เขาเจ้าขายพอเที่ยงเอ้ยว่าสั่นพอได้ไปแล้วขายของดิบขายของดีขึ้นท่านตาเห็นเอาเนาะครับผมเนาะท่านใดจะเอาไปซอยขาซอยขายเดี๋ยวไปฟังรายละเอียดชัดๆจากปากปูได้เลยครับผม
วัตถุมงคลที่นี่สิว่า น้องสร้างเลยมีความคิดคุณ คุยกับหลวงปู่ขี่หอมหลวงปู่สมเด็จรุ่นหลวงปู่ดูหลวงปู่บุญ ว่าลูกขออนุญาต เฮ็ดน้องสร้างได้บ่เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชาหรือนำไปจิตหานที่บ้านที่เฮือนไปบ้านที่เฮือนก็ในรถก็ดีที่เป็นสีมงคล ทำมาค้าขายก็บ่ได้ตกต่ำ อ่ามีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นคือน้องสร้าง
ครับ
สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าสร้างมีคุณ อ่าคนบ่เข้าใจสีไปเสื้อแต่ว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดี เขาเองของเขาในตัวของเขาเอง
อืม
อันนี้น้องสร้างแห่งเป็นสัตว์ที่สูงกูปรัสราก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่า ลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคลให้ชีวิตติดไปที่เหมือที่เหนือไปอ่ามันรักษาหลายอย่างก็เลยคิดว่าถ้าน้องสร้างอย่างเดียวก็คือสิ บ่ปานใดคุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่า ไปได้หนังสร้างมาไปได้ง่าสร้างมาลูกจะมาลดผสมต่อ
อืม
ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นนั่นก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิงอันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับผม ครับ
เอ่อมีพุทธคุณมีโตมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจสามารถ บ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์สามารถไปหาผู้ใด ก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้นก็เลยได้มาเฮ็ด วัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้วมีน้องสร้างมีหนังสร้างมีงาสร้างแล้วเพิ่นว่า ทั้งเมืองลาวเพิ่นว่าให้เอาฝากบักตูม ต้นตูมกินน้ำบักตูมกินเนื้อเฮานี่ฝากตูม
ฝาก ครับ
คือตูมพุ่ม ก็เลยเอาฝากตูมมา
อืม
เอามาผสมจะว่าออกสีเขียวนำ
ครับ
นี่คือฝากตูม
อ๋อปากตูม
บานพ่อตาปูนโบเอาเพิ่นว่าเอาอีก ฝากย่อต้นย่อคือบุกบ้านบุกเฮือนตัวตัวย่อเอาขึ้นคือย่อนั่นฝากย่อ เอามาใส่ลงในหนวด
อืม
บ่พอแล้วเอาฝากคูนพูนบาดต้นคูนต้องเอากับฝ้าผ่าก็ไปได้ยุงเรียนนี่มานี่คือใบคูน นี่ นี่มันใบคูน
โอ้ปฏิฐานอยู่ครับหมดแล้ว
เออเออ
<laughs> เป็นเป็นเป็นพระพุทธเป็นอีหยังครับผม
พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบองค์เมตตามหาราบ
อื
นี่เป็น
ม
นี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องสร้างหมด
ครับ
เป็นม้วนสารไม้งีดำมีตำนานมากันผีกันสางกับพระโลกในน้องสร้างคือไม้งิ้วดำ
ครับ
เสียมาเห็ด
อืม
จะมาร่วมเป็นสุดยอดของ น้องสร้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำราอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เชื่อสิไรร้อยแปดจบปลุกมาสุเลยเชื่อในครูบาอาจารย์บนอธิษฐานจิตให้ อ่าคืออย่างที่ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุณวันนี้ร้อยสองปีอยู่บ้านคำคาสว่างวีระวงศ์นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก อ่า อ่าท่ายไป สองปู่รอด อ่าวัดกุดคูน
อืม
อ่าปู่รอดธรรมาทิโน นั่นเป็นผู้พิเศษผู้ที่สอง
ครับ
อ่าสามปู่เปลี่ยน เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความยากจนให้คนมั่งมียุคจริงสว่างกันมันจะทิวดูครับ
ครับ
นี่นี่นี่ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์วิโรจน์ยัตนบนคือปู่รอดทงสีเมือง อ่านี่มันบวกบวกสายได้บ้าน
ครับ
เพิ่นมาจากสายสายบ้านเด้ออย่าโยมเลย ปู่รอดมาจากสายปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จ ปู่รุ่นสมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไปของพ่อใหญ่ที่หอมคือราชครูปูนสำเร็จนั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา